สวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินนะครับ วันนี้นะครับผม คุณยายเกตุ ไปแล้ว ได้เวลากลับบ้านได้แล้ว สองหนุ่มของเราอยากจะกลับเหมือนกันนะครับ เห็นคุณยายกลับบ้านก็ดีใจนะครับ อยากจะกลับบ้านกับคุณยายนะครับ ไปแล้ว ขอบคุณครับ โอ้ ได้กลับบ้านแล้ว มาหลังไปก่อนด้วย <laughs> แข็งแรงเด้อคุณยายเด้อ หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเด้อยาย ไปแล้วครับ คุณยายหายดี กับน้องแก้วตาหายดีแล้วนะครับ ตอนนี้ดีใจกับน้องแก้วตามากๆ เลยนะครับ น้องแก้วตาได้กลับบ้านแล้ว คุณยายเกตุนะครับ อาการดีขึ้นมาก กลับบ้านได้นะครับ ไปพักผ่อนที่บ้านได้นะครับ ดูครับ เขาได้กลับบ้านเขาดีใจนะครับ เดินไวมากครับ ไม่เหมือนวันแรกที่ลงจากรถมานะครับ ไปพักฟื้นรักษาตัวต่อที่บ้านนะครับ แก้วตาไปขอบคุณคุณหมอนะครับ แล้วก็แม่เกดแก้วนะครับ ดูครับ เรียก โอ้ ดีใจใหญ่เลยนะครับ ดีใจใหญ่เลยนะครับ โอ้ เจ๊แจ้วเจรจาครับ นี่ ทีมคุณหมอส่งคุณยายกลับบ้านแล้วนะครับ
เดินทางปลอดภัยครับ เดี๋ยวไปเยี่ยมที่บ้านครับ
ไปนี่เลยก็ได้นะ มันเรียกที่นั่นไหม
บ้านคุณยายไม่ไกลนะครับผม ก็ติดกับโรงพยาบาลนะครับผม เดินไม่ไกลนะครับ บ้านคุณยายไม่เหมือนบ้านของมงคลน้อยกับพี่ชายมงคลนะครับ สาวๆ ได้กลับบ้านแล้ว ขึ้นฮอดผู้บ่าวเลยเด้อ ผู้สาวเนี่ย
นี่ทางนี้ลูก นี่ นี่แม่ นี่ นี่ทางนี้มา
โอ้ย แก้วตาดีใจนะ ร้องเสียงดังเลยทีเดียวนะ ได้กลับบ้านเด้อ หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเด้อ คุณยายเด้อ บ้านนี้มีแต่ความสุขความเจริญ มีแต่แนวดีๆ เข้ามาในชีวิตเด้อยายเด้อ
สาธุครับ
ไปแล้ว ส่งยายกลับบ้านแล้วนะครับ
ไปบ้านไหม
อย่ากลับมาอีกเด้อ คุณยายเด้อ แม่ควานก็ ครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ ไปแล้วครับผม ส่งคุณยายถึงหน้าโรงพยาบาลเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห คุณยายน่าจะดีใจครับ นู่น น้องแก้วตานี่ดีใจกว่าคุณยายอีกนะครับ เรียกคุณยายเดินตลอดนะครับ ไปแล้วนะครับ โชคดีเด้อคุณยายเด้อ ไปพักฟื้นที่บ้านต่อนะครับ เหลือแต่สองหนุ่มของเรานะครับ สองหนุ่มของเรายังไม่ได้กลับเนาะ โอ้ย อีกหลายวันอยู่นะครับ ไปแล้วนะครับผม ก็คุณยายก็เดิน ขัดๆนิดๆนะครับ ก็รักษาตัวต่อที่บ้านได้ คุณหมอก็จะให้ไปนอนที่บ้าน แล้วก็ จะไปดูแลอยู่ที่บ้านด้วยนะครับ ก็ ส่งถึงที่เลยทีเดียวนะครับ ไปรักษาถึงที่เลยนะครับ ก็เหลือสองหนุ่มของเรายังไม่ได้ไปนะครับ กับเขานะครับ ผมก็รักษาต่อเนาะ นี่ครับ หนุ่มน้อยหน้ามนสองคน ก็อยู่ต่อเหมือนเดิมนะครับ ที่โรงพยาบาลครับ ดีใจกับคุณยายเลยนะครับ ผมเพราะว่า โอ้โห กว่าจะผ่าฟัน อุปสรรคมากมายมาถึงที่นี่ได้ แสนสาหัสมากเลยนะครับ นี่สองหนุ่มของเราก็ยัง ไม่ได้กลับนะครับผม คุณยายหายดีแล้วหนุ่มๆอยากกลับบ้านเหมือนคุณยายแล้วนะครับ อยากจะกลับบ้านไหม หนุ่มน้อยหน้ามน คนงามเอ้ยโอ้ขออย่างเดียว <laughs> อยากจะกลับบ้านกับแม่เกดแก้วไหม แม่เกดแก้วเขามาลาแล้วนะ เขาบอก หนูยัง เขาบอกหนูยัง บอกแม่เกดแก้วกับแม่แก้วตา บอกหนูยังครับ เขากลับบ้านแล้วเด้อเมื่อไหร่ จะได้กลับอ๋อบอกแล้ว เดินผ่านไปแล้ว เดี๋ยวค่อยกลับเด้อ เดี๋ยวก็หายนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้กลับเหมือนกับแม่เกด คุณยายเกดกับน้องแก้วตานะครับ <laughs> โอ้ยกินให้หมดก่อน โอ้ยขอกินเก่งมากไปวันที่16จะทำไงนี่ วันที่16จะทำไงนี่ไม่ได้กินนี่จะทำยังไงบ้าง ก็จะขอแบบนี้ไม่ใช่เหรอ โอ้ ขอจนเสียงแหบเสียงแห้งหมดแล้ว เดี๋ยวไปเอาให้ก่อนนะครับ ขอจนได้กินนะครับผม ถ้าไม่ได้กินไม่ยอมแพ้นะครับ ขอได้ทั้งวันนะครับ ต้องขอบพระคุณนะครับ ที่ช่องน้องมิ่งนะครับ แม่หางดีนะครับ ได้อ้อยมาให้นะครับผม แล้วก็กล้วย อยากจะกลับบ้านต้องกินเยอะ ให้แผลแห้งก่อนนะครับ ตัดแต่งวันที่หลังวันที่ 17คอยดูอาการอีกทีนะครับ ถ้าคุณหมอให้ออกไปเร็วก็จะได้ไปพักฟื้นที่บ้านนะครับ ดูมาอยู่ที่โรงพยาบาลนี่อ้วนบึกเลยครับ อีกหน่อยก็ได้กลับบ้านแล้วนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอบพระคุณแม่แม่ FC ทุกๆท่านนะครับผม ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอในช่องพังขันเงินของเรานะครับผม ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดนะครับผม วันนี้แม่แก้วตากลับบ้านวันข้างหน้า เดี๋ยวลูกมงคลกลับบ้านมานะครับ รอชมคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแม่ๆไว้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม